สอง
ตอนนี้นะคะสำหรับใครที่อยากดู ONE 172 ที่ญี่ปุ่นนะคะ มีทั้งตะวันฉาย มีทั้งรถถัง มีทั้งนาบิล โอ้โห ทุกคนสามารถเข้าไปซื้อ Pay per view ได้เลยนะคะ และที่สำคัญลุ้นรับ 350,000 บาท เพราะฉะนั้นต้องซื้อแล้วนะคะ
เยี่ยม very good
เออ หนูติ่งจริงๆ อะ
thank you
เอา
เฮ้ยเป็นกรรมการด้วยเหรอ
อยากไปลองมาเป็นพิธีกรดูไหมของวัน
เป็นกรรมการด้วยเออเป็นกรรมการด้วย
ให้พี่เขาทำเนี่ยครับ
เป็นกรรมการด้วยเหรอ
โอเค อ่ะอีกการหนึ่งเป็น pay per view
ได้ครับ
โอเค ก็คือ ONE หนึ่งเจ็ดสอง
ครับ
เอ่อมีเอ่อสำหรับคนที่อยากชม ONE หนึ่งเจ็ดสองเรามีจำหน่าย pay per view แล้วอ่าจำหน่าย
ขายของแล้ว
pay per view แล้ว
ว่าอ่านว่าอะไรนะคะ
pay per view
Pay
Pay per view อ่ะ
pay per view
pay ก็คือ pay จ่ายเพื่อดู
pay per view pay per view
play per view โอเค
yes pay per view อ่าซึ่งใน fight ก็จะมีโอ้ทั้งรถถัง ตะวันฉาย
นาบิว
นาบิว ประเด็นคือถ้าซื้อตอนนี้
โอเค
มีลุ้นสามแสนห้าหมื่นบาท
โอเค
วันนี้ เอานะ
วันที่เท่าไหร่นะคะ
วันที่เท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่เราเราหมาย
วันที่เท่าไหร่
ยี่สามยี่สามยี่สามยี่
ถึงว่าซื้อสาม
ก่อนวันที่ยี่สาม
สาม
ซื้อวันคือซื้อวันนี้ได้เลยซื้อก่อนวันที่ยี่สิบสามโอ้ย
ซื้อวันนี้เลย ก่อนวันที่ยี่สาม
หนูขอสคริปต์ใหม่อีกทีทั้งหมด
โอเค ทั้งหมด ตอนนี้สำหรับคนที่
สาม สามโอเค
อยาก รับชม
วันหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ONE หนึ่งเจ็ดสอง
วันหนึ่งเจ็ดสองที่ญี่ปุ่น
อ่า ใช่ เรามีจำหน่าย
pay pay per view
Pay per view ได้
แล้วซื้อตอนนี้ลุ้นรับสามแสนห้าหมื่นบาท
ซึ่งใน fight เนี่ยจะมีทั้งตะวันฉาย
มีวันชายมีรถถังมีน้ำบิว
ดูไม่ได้แล้ว
เออ โอเคได้
ประมาณนี้ประมาณนี้เอานะสามสอง
ตอนนี้นะคะสำหรับใครที่อยากดู ONE 172 ที่ญี่ปุ่นนะคะ มีทั้งตะวันฉาย มีทั้งรถถัง มีทั้งนาบิล โอ้โห ทุกคนสามารถเข้าไปซื้อ Pay per view ได้เลยนะคะ และที่สำคัญลุ้นรับ 350,000 บาท เพราะฉะนั้นต้องซื้อแล้วนะคะ
เยี่ยม very good
เออ หนูติ่งจริงๆ อะ
thank you
ครับ
เอาค่ะ
อย่าลืม